พาได้สบาย
นี่กระเป๋าแบรนด์เนมครับของ ชาวปกากยอครับ
หรือยางคุณเมือง
หรือชาวกะเหรี่ยงครับ หรือยางครับ นี่ครับลวดลายครับสวยงามครับ อันนี้สนนราคาอยู่ที่ใบละ
250
250นะครับ250นะครับโอ้ยฝีมือครับ กว่าจะได้แต่ละใบนี่ต้องใช้ความสามารถ รายละเอียดสวยงามครับ ครับ ค่อนข้าง ประณีตครับ นี่นะครับ สวยครับสวย รูปทรง ใส่ของนะครับใส่มือถือใส่ ได้ทุกอย่างครับ เงินก็ใส่ได้ครับถ้ามีเงิน250ครับ ติดต่อทาง ข้อความได้เลยนะครับ อันนี้ครับสีขาวครับมีหลากหลายสีครับ หลากหลายสี นะครับ สวยครับสวย ใส่แล้วสวยใส่แล้วหล่อครับ มันสะพายแล้วหล่อ จากคนขี้เหร่ก็จะ ให้ทำให้หน้าตาดีได้ครับสะพายกระเป๋าใบนี้ โอเคครับใบละ250ครับติดต่อทางข้อความได้เลยครับ